สวัสดีนะครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน YouTube นะครับผมบน Windows 10 นะครับหรือบน Desktop หรือบนคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับผมก็มีวิธีไม่ยากเลยนะครับ มีวิธีง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะให้คุณผู้ชมมาเช็คก่อนนะครับ ก็คือเช็คว่าเวอร์ชันของ Google Chrome ของเรานะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดหรือเปล่านะครับผมก่อนอื่นก็มาที่จุดไข่ปลา3จุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ขวามือนะครับ แล้วก็ไปที่ Setting ครับ มาด้านล่างสุด About Chrome ครับ ตรงนี้นะครับคือการอัปเดตนะครับ ให้เราดูนะครับว่าเราอัปเดตไว้หรือเปล่านะครับ ในที่นี้ผมอัปเดตไปแล้วนะครับผม โอเค หลังจากผมอัปเดตเสร็จนะครับ มาดูมุมบนขวามือนะครับ จะเป็นรูปนี้ครับ หน้าจอแล้วชี้ลงนะครับ นี่นะครับคือแอปพลิเคชันที่เราต้องติดตั้งนะครับ นี่ ก็ให้เราคลิก เข้าไปนะครับ คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ install นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ติดตั้งนั่นเอง แล้วก็กดติดตั้งเลยครับ นี่ครับ พอกดติดตั้งเขาก็จะเด้งแบบนี้ขึ้นมาถูกไหมครับ คราวนี้ให้เราออกนะครับ แล้วมาดูนี่ครับ แอปพลิเคชันจะมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ ถ้าเราต้องการเข้า YouTube โดยที่เราไม่ต้องผ่าน Google Chrome นะครับ ก็คือเข้ามาคลิกได้เลย นี่ครับวิ่งเข้ามาแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือแอปพลิเคชันนะครับผมไม่ได้เข้าผ่านเบราว์เซอร์แล้ว ไม่ได้เข้าผ่าน Google Chrome Firefox นะครับ ไม่เกี่ยวแล้ว อันนี้คือแอปพลิเคชันที่เราใช้เฉพาะเลยนะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับผม เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับในการเข้ามาใช้นะครับผม หรือการติดตั้งแอปพลิเคชัน YouTube บนคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับผม อย่าลืมอัปเดต Google Chrome ด้วยนะครับ ถ้าไม่อัปเดตก็จะไม่มีขึ้นให้เราดาวน์โหลดนะครับผม โอเคครับผมวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับ ทาง NN สอนคอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ